ไปทำโรงทานงานบวงสรวงทอดผ้าป่า และก็ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ ที่พระธาตุดอยเก่งนะครับ ชุมชน บ้านป่าซางหัวฝาย หมู่ที่ 16 ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เมื่อวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 ครับ วันนี้หมู่เฮาชาวศรัทธาของสำนักสงฆ์ ขุนหาญลานธรรมนะครับ ก็ได้รับเชิญเข้าร่วมทำบุญ ที่พักสงฆ์พระธาตุดอยเก่งนะครับ ใกล้ๆ ชุมชนของเฮานี่เองนะครับ พวกเฮามารวมตัวกันเพื่อเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมทำโรงทาน และก็เฮายังได้จะทำองค์พระป่าตัว และที่สำคัญก็คือเฮาได้มีการเตรียมชุดการแสดงวัฒนธรรมนะครับ นั่นก็คือคณะจังฟ้อนไปร่วม งานบุญครั้งนี้ตัวนะครับ
นั่งหลังนี่ก็ได้มันจะไกลคำเดียว
ก็เป็นประเพณีของทางเหนือบ้านเฮาครับ เมื่อใดที่วัดใดวัดหนึ่งที่มีการทำบุญเฉลิมฉลองสมโภช หรือว่าการสร้างวัดสร้างวาแม้กระทั่งงานบวชนะครับ งานกฐินนะครับ ทางวัดเจ้าภาพเปิ้นก็จะมีการ บอกบุญแจ้งข่าวเฮานะฮะขอและก่อนเรียนเชิญเข้าไปร่วมทำบุญทุกๆหัววัดในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ มาร่วม งานบุญของแต่ละวัดนะครับ เป็นการเอามือเอาแหงกันตัวนะครับ
ฆราวาสในการนำประกอบพิธี พราหมณ์และก็พิธีไทยในการบวงสรวง ในการนี้อาตมาภาพขอใช้เสียงประชาสัมพันธ์โยมทุกท่านที่จะมาวางศิลาฤกษ์ก็ดีทอดพระป่าก็ดี มารวมที่
อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าเหนือล้านนาของเฮานะครับ ก็คือการ จัดทำโรงทานถวาย และก็ จัดแต่งครัวตานหรือว่า จัดแต่งองค์พระป่าเข้าร่วมสมทบทุน และก็ที่จะขาดบ่ได้ก็คือที่เป็นเอกลักษณ์ทุกชุมชน ในล้านนา นั่นก็คือการจัดเตรียม การแสดงวัฒนธรรมไปร่วมนะครับ นั่นก็คือเตรียมคณะจังฟ้อน นั่นเองสำหรับไปฟ้อนนำแห่ครัวตานเข้าวัดครับ
อ้าวเชิญจ้าเชิญจ้า เชิญพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมาร่วมสนุกกันนะจ๊ะเชิญจ้า
วันนี้เป็นวันที่ มีพุทธศาสนิกชนนะครับ มาร่วมทำบุญกันมากมายคับคั่ง ซึ่งก็มาจากทั่วสารทิศนะครับ ทั้งภาคอีสานภาคกลางและก็ หมู่เฮาเจ้าเหนือตัวนะครับ มีผู้เข้าร่วมจัดตั้งโรงทานก็ขาดด้วยสายตาก็อยู่ประมาณ 50 โรงทานนะครับ ก่อนที่จะเปิดให้ผู้ร่วมทำบุญได้รับประทานกัน ก็จะต้องมีการนิมนต์พระสงฆ์ มารับถวายเสียก่อนจึงจะรับประทานได้นะครับ
เทศของไทยว่า
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเปิดบริการให้โรงทาน ก็ประมาณสายๆนะครับ ประมาณ 10 โมง 11 โมงพู้นละครับเนาะ กว่าที่พระสงฆ์จะ ได้ดำเนินพิธีทางสงฆ์เรียบร้อย แล้วก็ทางตู้เจ้าเปิ้น ฉันเพลกันเรียบร้อยแล้วก่อนครับ ถึงจะเปิดโรงทานนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ ก็ได้เวลาเปิดโรงทานแล้วนะครับ ผู้คนที่มาร่วมทำบุญก็จะเริ่มจะหิวกันแล้วนะครับ บริเวณโรงทานก็จะ คึกคักพลุกพล่าน คับแคบไปทั่วไปชั่วขณะนะครับ เสียงคนอู้คุยกันเพื่อมาจิ้มอาหารของตนขนมนมเนยก็จะดังกระจอกกระแจนะครับ ทั้งผู้ เชิญเจ้าของโรงทานเองและก็เสียงของ ความสนุกสนานของผู้มารับบริการนะครับ สนุกสนานแล้วก็มีความสุขได้บุญทั้งผู้รับและก็ผู้ฮื้อนะครับ โรงทานนั่นนะครับ จะอยู่กู้มีอยู่คู่กับชาวพุทธมาจ้านานแล้วนะครับ ในครั้งพุทธกาล หลักของพุทธศาสนากล่อมเกลาปลูกฝังนิสัยให้คนชาวพุทธเนี่ยครับมีความอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้ยากไร้ นะครับ ก็มีวรรณกรรมเรื่องเล่าคำสอนของชาวพุทธก็จะมุ่งไปที่ความซื่อตรงเผื่อแผ่และก็เมตตาต่อกัน ในราว 2,500 ปีกว่ามาแล้วนะครับ ที่ท่าน อนาถ บิณฑิกะเศรษฐีนะครับ ผู้เป็นอริยสาวกของ พระพุทธเจ้าครับก็คือผู้ที่ทำทานอย่างสม่ำเสมอ และให้ความเมตตาทั้งคนยากไร้และก็นักบวชตัว ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั่นก็ท่านก็เป็นชาวสาวัตถีแคว้นโกศลนะครับ ในสมัยพุทธกาล มีชีวิตอยู่ในห่วงเวลาเดียวกับพระพุทธเจ้านะครับ เดิมท่านมีนามว่าสุทัตตเศรษฐี เกิดในตระกูลของสุมาณเศรษฐีนะครับ ใจบุญชอบช่วยเหลือคนตกยากนะครับทำให้ท่าน ถูกฮ้องขานจากเจ้าเมืองสาวัตถีว่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งก็แปลว่าเศรษฐีผู้เป็นที่พึ่งของคนยากไร้นะครับ
ปฏิปันโนภะคะวะโต
ก่อนที่ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านก่อนที่จะมอบศรัทธาแด่พระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนานั้นครับ ท่านเคยเป็น นับถือเป็นนักบวชปริพาชกมาก่อนนะครับ จนวันหนึ่งท่านเดินทางไปพบสหาย ต่างเมือง ท่านก็พบว่าเราบริวารของสหาย ต่างทำงานตระเตรียมอาหารสำหรับถวายพระพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์ผู้ติดตาม ท่านจึงเกิดความคำถามในใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นไผ พระพุทธเจ้าเป็นไผ วันหนึ่งนะครับ ท่านจึงตัดสินใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยตัวท่านเอง แล้วก็ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระโอษฐ์ ยะเฮอท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันในค่ำคืนนั้นเองนะครับ เมื่อบิดามารดาของ ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ท่านก็ได้ดูแลกิจการของครอบครัว ก็เป็น ทางท่านก็ได้ตั้งโรงทานตีหน้าบ้านนะครับ แจกจ่ายแก่คนทุกข์คนยากทุกวันเลยครับ จนกระทั่งผู้คนทั่วไปเรียกท่านตามลักษณะนิสัยว่า อนาถบิณฑิกะ ซึ่งก็หมายถึงผู้ที่ มีก้อนเข้าเพื่อคนอนาถานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องที่ปรากฏโดดเด่นในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ก็เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธา ความมีสติปัญญา และความเอาใจใส่ในการบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นเลิศ ท่านเป็นเลิศในการเป็นผู้ฮื้อทานนะครับ
เสียงไผ่นอสร้างมาดังวอนวอนเสียงนี้คือนักร้องพเนจรที่ไปของนอกนอนจนปากแดง จางปางละปากแดงจางปางมองปากสร้างเจ้ามโนปากสร้างที่ยอมหลังเป่าตนเจ้าพยุงนั่งข้างมุงจนจะหึงตาอยู่หน้ามันทันตัวกันอย่าง
พยามาแปลงไปตาย ด็อกเตอร์ ยกปัญญาเอก ก็แปลงอาหารได้60 วันเลี้ยวไปเลยสอง 60วันนี่นะ
ตัวกันอย่างเอา
60 วันเป๊ะเลี้ยวปั๊บ ที่ท่านพระครู แกใน90วันเลี้ยวหมด 12หลังหลังละ150,000แกก็แน่เหมือนกันนะ เพราะแกเป็นผู้ร่วมเลย